ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาฟังบทความดีๆนะคะ ที่ตอนนี้สถานการณ์ทางบ้านเรากำลังย่ำแย่นะคะ จากไวรัสโคโรนาที่มีชื่ออย่างเป็นทางการนั่นก็คือโควิด-19
นะคะ
นั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้กำลังฆ่าชีวิตนะคะ แล้วก็ประเทศไทยตกเป็นอันดับที่2นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ทำให้สถานการณ์บ้านเมืองเราค่อนข้างจะแย่เลยทีเดียวนะคะ เรามีบทความหนึ่งที่น่าเหลือเชื่อจริงๆนะคะ เรามาอ่านบทความนี้เลยดีกว่าว่ามันน่าเหลือเชื่อยังไงกับเกี่ยวอะไรกับโคโรนาโควิด-19 กันแน่นะคะ ไปฟังกันดีกว่าเลยนะคะ เอานะคะ บทความนี้นะคะเริ่มด้วยเหลือเชื่อนะคะ นักเขียนอเมริกันทำนายการระบาดของไวรัสโคโรนาในจีนมาหลายปีแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะมีข้อความ ในหลายตอนของนวนิยายนะคะ เรื่อง The Eye of Darkness นะคะ ดวงตาแห่งความมืดนั่นเองนะคะ ที่เขียนนักเขียนอเมริกันชื่อดังดีนคุนนะคะ ตีพิมพ์เผยแพร่เมื่อปี 1981 นะคะ หรือ 39 ปีก่อนนั่นเองนะคะ ดูเหมือนว่า จะทำนายการแพร่ระบาดของไวรัสในปี 2020 ได้ตรงเป๊ะอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆค่ะ ดีนคุนนะคะเป็น นักเขียนนิยายชาวอเมริกันนะคะชื่อดัง ผลิตผลงานออกมาแล้วกว่า 100 เรื่องนะคะ ยอดขายรวมแล้วกว่า 450 ล้าน เล่มนะคะ แล้วก็ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์มาแล้วถึง 17 เรื่อง ปัจจุบันนะคะ นักเขียนคนนี้นะคะยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยวัย 74 ปีค่ะ หลังไวรัสโคโรนานะคะ สายพันธุ์ใหม่หรือชื่ออย่างเป็นทางการนะคะ ก็คือโควิด-19 นะคะ แพร่ระบาดจากเมืองอู่ฮั่นของจีนนะคะ กระจายไปทั่วโลก ในขณะนี้นะคะ หนังสือนวนิยายเล่มหนึ่งนะคะ ที่ชื่อ The Eye of Darkness ของดีนคุนนะคะ ก็ถูกกล่าวถึงในโลกโซเชียลอย่างขนาดใหญ่นะคะ ว่าเนื้อหาที่เขียนเมื่อ 39 ปีก่อน นั้นช่างแม่นเกินนะคะ และก็ตรงกับเหตุการณ์จริงในวันนี้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ หนังสือนะคะเดินเรื่องด้วยคริสตินาอีวานนะคะ แม้ที่ได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาว่าแดนนี่ลูกชายของเธอว่ายังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว ระหว่างการออกไปตั้งแคมป์นะคะ ด้วยข้อบ่งชี้บางอย่างว่าเขาน่าจะยังมีชีวิตอยู่ ในที่สุดนะคะ เธอก็เดินทางไปจนถึงสถานที่ทางการทหารแห่งหนึ่ง และพบว่าลูกชายของเธอถูกกักตัวไว้ที่นั่น หลังจากปนเปื้อนจุลินทรีย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ศูนย์วิจัยในอู่ฮั่น และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของนวนิยายเรื่องนี้ค่ะ นิยายระทึกขวัญเล่มนี้นะคะกล่าวถึงห้องปฏิบัติการทางทหารของจีนที่สร้างไวรัสนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาอาวุธชีวภาพเขาตั้งชื่อเจ้าไวรัสตัวนี้ว่าอู่ฮั่น 400 ตามห้องปฏิบัติการที่ตั้งอยู่ในเมืองอู่ฮั่นนะคะแค่ชื่อไวรัสของชื่อเมืองก็คล้ายคลึงกับเมืองต้นกำเนิดการแพร่กระจายของโควิด -19 แล้วนะคะก็ทำเอาหน้าขนลุกเลยทีเดียวนะคะ มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้นะ นอกจากชื่อเมืองต้นกำเนิดที่ตรงแล้วนะคะเขายังกำหนดเหตุการณ์ในนิยายเรื่องไว้ว่าเกิดในช่วง 2019 ถึง 2020 เสียด้วยนะคะ คุณลักษณะของไวรัสอู่ฮั่น 400 ในนิยายกับไวรัสโควิด -19 นะคะของจริงที่กำลังระบาดนะคะที่มีความคล้ายคลึงกันบ้างเล็กน้อยนะคะในภาพภายนอกนะคะนิยาย The Eye of Darkness นะคะบอกว่าอู่ฮั่น 400 เป็นไวรัสอาวุธชีวภาพนะคะที่ส่งผลให้มีอัตราการเสียชีวิต 100% ภายใน 12 ชั่วโมงนะคะนิยายบอกว่าจีนต้องการใช้เพื่อล้างเมืองหรือประเทศโดยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธอย่างอื่นที่มีราคาแพงอู่ฮั่น 400 เป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบมันทำร้ายเฉพาะมนุษย์เท่านั้นโดยไม่ระบาดไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นเดียวกับไม่สามารถอยู่รอดนอกร่างกายมนุษย์ที่มีชีวิตเป็นเวลานานกว่า 1 นาทีซึ่งหมายความว่ามันไม่สามารถปนเปื้อนต่อวัตถุหรือสถานที่อย่างถาวรในลักษณะ โรคแอนแทรกและเชื้อจุลินทรีย์ที่รุนแรงอื่นๆในนิยายระบุ ส่วนในความเป็นจริงนะคะของโควิด -19 มีอัตราการเสียชีวิตโดยประมาณเพียง 2-3% นะคะมันสามารถอยู่รอดภายนอกได้นานกว่า 1 นาทีหรืออาจเป็นชั่วโมงก็ว่าได้นะคะ ในนวนิยายนะคะระบุไว้ว่าไวรัสอู่ฮั่น 400 จะโจมตีที่สมองแต่โควิด -19 นะคะส่วนใหญ่จะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจในกรณีที่รุนแรงทำให้เกิดโรคปอดบวมอาการหนักคือมีไข้ไอและหายใจถี่ๆนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะยังอธิบายถึงไวรัส ที่มีระยะฟักตัวเพียงแค่ 4 ชั่วโมงนะคะในขณะที่โควิด -19 ฟักตัวเป็นเวลาหลายวันถึง 2 สัปดาห์ นอกจากนั้นนะคะนักทฤษฎีสมคบคิดบางคนพยายามโยงว่าเป็นการทำนายอนาคตไว้จริงๆเช่นปีที่พิมพ์ครั้งแรก 1981 หมายถึง1บวก9บวก8บวก1เท่ากับ 19 นะคะตรงกับปีพ.ศ. 2019 ที่โควิด -19 ปรากฏขึ้นครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่นนั่นเองนะคะ บทที่ 39 อยู่ในหน้า 333 นะคะโดยเลข 333 เป็นฐานของโปรตีนนะคะ RNA โพลิเมอร์นะคะที่ใช้สร้างยีนโคโรนาไวรัส ชื่อไวรัสอู่ฮั่น 400 ในบท 39 เมื่อนำ3บวก9จะเท่ากับ 12 หมายถึงเดือนที่โควิด-19 เกิดขึ้นครั้งแรกในอู่ฮั่นปี 2019 ซึ่งคือเดือนธันวา และเมื่อขยายความต่อนะคะ 400 เท่ากับ 20 คูณ 20 เปรียบเหมือนปี 2020 นะคะ หรือปีที่โควิด-19 ระบาดอย่างหนักจนฆ่าชีวิตผู้คนในโลก กระนั้นนะคะมันเป็นความผิดหวังของนักทฤษฎีสมคบคิดนะคะเมื่อปรากฏว่าในฉบับพิมพ์ครั้งแรกของ The Eye of Darkness Virus นั้นถูกเรียกว่าโกกิ 400 นะคะและวางเรื่องไว้ให้ไวรัสมาจากรัสเซีย ต่อมาเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย จึงมีการเปลี่ยนชื่อไวรัสในนิยายฉบับตีพิมพ์ใหม่หลังจากที่ไวรัสซาร์ระบาด เพื่อไม่ให้ตกยุคและเปลี่ยนจีนกลายเป็นจอมวายร้ายแทนนะคะ ทั้งนี้แม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด-19 จะถูกตีความหมายเป็นทฤษฎีสมคบคิด และกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง วนเวียนอยู่บนสื่อสังคมออนไลน์ แต่ยังไม่มีหลักฐานใดๆนะคะที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากบทประพันธ์นี้ก็ทำให้แบบว่ารู้สึกว่าคล้ายคลึงกับ เรื่องจริงเหมือนกันเป็นการทำนาย อนาคตไว้อย่างแม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่มาจาก เว็บไซต์นะคะ Public Post ด้วยนะคะ ที่เอาบทความดีๆมาให้เราได้ มาฟังกันนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆแล้วกันนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ